สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือ สสส ร่วมกับสถาบันวิจัยประชากรและสังคม มหาวิทยาลัยมหิดล เปิดตัวรายงานสุขภาพคนไทย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นำเสนอสัญญาณเตือนสำคัญของสังคมไทย ผ่าน สิบ ตัวชี้วัดเรื่องสุขภาพจิตคนไทย เปิด สิบ สถานการณ์เด่นทางสุขภาพ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมเรื่องพิเศษประจำฉบับเรื่องเกิดน้อยกู่ไม่กลับต้องปรับและรับมืออย่างไร มุ่งสะท้อนปัญหาอัตราเกิดที่ลดลง และภาพรวมสุขภาวะคนไทย นายแพทย์พงเทพวงศ์วัชรไพบูลย์ ผู้จัดการกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือ สสส กล่าวว่า สสส จัดทำรายงานสุขภาพคนไทยต่อเนื่อง ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ตามแผนพัฒนาระบบและกลไกสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ เพื่อคืนข้อมูลที่สำคัญด้านสุขภาวะต่อสังคมไทย และเปิดพื้นที่แลกเปลี่ยนเรียนรู้เชิงวิชาการจากสถานการณ์สุขภาพในหลากหลายมิติไม่จำกัดเพียงแค่สุขภาพร่างกายและสุขภาพจิตใจของคนไทย แต่สะท้อนให้เห็นถึงพลวัตของระบบสุขภาพที่มีความสอดคล้องกับการขับเคลื่อนเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรมและนโยบายของภาครัฐ รายงานสุขภาพคนไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มี สี่ ส่วนหลักสำคัญ หนึ่ง หมวดตัวชี้วัดสุขภาพจิตคนไทย นำเสนอข้อมูลสถานการณ์และปัจจัยที่ส่งผลต่อปัญหาสุขภาพจิตในไทย พร้อมนำเสนอตัวชี้วัดเรื่องนโยบายและกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพจิต สอง สถานการณ์เด่นทางสุขภาพ นำประเด็นที่อยู่ในความสนใจของสังคมไทยในรอบปีที่ผ่านมา พร้อมสะท้อนข้อเสนอแนวทางพัฒนานโยบายด้านสุขภาพ สาม เรื่องพิเศษประจำฉบับ เรื่องเกิดน้อยกู่ไม่กลับต้องปรับและรับมืออย่างไร นำเสนอปัญหาอัตราการเกิดที่ลดลง และ สี่ ผลงานดีๆเพื่อสุขภาพคนไทย นำเสนอความสำเร็จทางการแพทย์และสาธารณสุข สสส มุ่งหวังให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำรายงานสุขภาพคนไทย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปใช้ประโยชน์ ทั้งการพัฒนากำหนดนโยบายติดตามหรือขับเคลื่อนงาน สร้างเสริมสุขภาพที่สอดคล้องกับสถานการณ์สุขภาพของคนไทย เป็นจุดเริ่มต้นของการสื่อสารทางสังคม นำไปสู่การขับเคลื่อนนโยบายสาธารณะ เพื่อสร้างสุขภาวะที่ดีให้กับประชาชน รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์เฉลิมพลแจ่มจันทร์ หัวหน้าโครงการจัดทำรายงานสุขภาพคนไทย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กล่าวว่า ตัวชี้วัดปี สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบแปด นำเสนอสถิติในประเด็นสุขภาพจิตคนไทยทั้งหมด สิบ ตัวชี้วัด ที่สะท้อนสถานการณ์แนวโน้มและปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพจิตของคนไทยในมิติต่างๆ ทั้งในระดับบุคคล ครัวเรือน ชุมชนและสังคม โดยข้อมูลด้านสุขภาพจิต พบคนไทย สิบสามจุดสี่ ล้านคน เคยประสบปัญหาสุขภาพจิตหรือโรคจิตเวชขณะเดียวกันอัตราการฆ่าตัวตายสำเร็จในไทยยังคงมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา กลุ่มเยาวชนอายุ สิบห้าถึงยี่สิบเก้า ปี ที่ต้องเผชิญภาวะเครียด วิตกกังวลซึมเศร้า และมีความเสี่ยงต่อการฆ่าตัวตายสูง มีสาเหตุมาจากการเรียน สื่อสังคมออนไลน์ ความรุนแรงในครอบครัว และความคาดหวังจากสังคม ในมิติสุขภาพจิตเชิงบวก พบกลุ่มวัยก่อนสูงอายุ สี่สิบห้าถึงห้าสิบเก้า ปี ระดับความสุขต่ำที่สุด สะท้อนถึงความเปราะบางทางอารมณ์ ในช่วงเปลี่ยนผ่านของชีวิต ในด้านความรู้พบคนไทย หนึ่งในสาม มีความรอบรู้สุขภาพจิตในระดับสูง แต่ยังมีอคติและความเข้าใจผิด เช่นการมองว่าการฆ่าตัวตายคือความอ่อนแอสถานการณ์เด่นทางสุขภาพปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่อยู่ในความสนใจของสังคม มี สิบ สถานการณ์ประกอบด้วย แก้กฎหมายสุรา จับตาผลกระทบด้านสังคมและสุขภาพ บุหรี่ไฟฟ้า ภัยคุกคามสุขภาพ ที่บุกเกมรุก กัญชาทางการแพทย์กับความสับสนทางนโยบาย ประเทศไทยกับวันที่คาสิโนถูกกฎหมายอาจไม่ได้คุ้มเสีย ถอดบทเรียน The Icon เพื่อไม่ตกเป็นเหยื่อแชร์ลูกโซ่ อุบัติเหตุรถบัสโดยสาร หลากหลายคำถามเรื่องมาตรฐานความปลอดภัย การจัดการน้ำท่วมในภาคเหนือ ลดความเสี่ยงจากภัยพิบัติ ความซับซ้อนของมาตรการของรัฐในการจัดการกากของเสียอุตสาหกรรมและขยะอันตราย และชีวิตติดหนี้ปัญหาใหญ่ครัวเรือนไทย
กลับมามองครับว่าการพัฒนาเศรษฐกิจของเราที่ใช้ระบบทุนนิยมและบริโภคนิยมนั้น อาจจะทำให้สุขภาพกาย การกินดีอยู่ดีมากขึ้น ความสะดวกสบายมากขึ้น การเดินทางดีขึ้น แต่สิ่งต่างๆเหล่านี้อาจจะทิ้งไว้สำหรับกลุ่มคนที่แข่งขันไม่ได้ กลุ่มที่เป็นผู้แพ้ และมีปัญหาสุขภาพจิตนั้น เราจะสามารถสร้างสังคมที่เอื้ออาทรได้อย่างไร การดูแลซึ่งกันและกัน การมองให้เห็นว่าคนรอบข้างนั้นใครที่มีแรงกดดันสูง ใครที่กำลังจะเข้าสู่ภาวะเครียด การให้กำลังใจ เยียวยาและดูแลซึ่งกันและกัน ในสังคมที่แรงกดดันสูงนี้ ยังเป็นความโหยหาที่ต้องใช้พลังของทุกคนในสังคมที่ต้องขับเคลื่อนร่วมกันครับ
ครับก็คงต่อเนื่องมาตามเนื้อหาที่เราพยายามสื่อครับว่าปัญหาสุขภาพจิตไม่ใช่ปัญหาของปัจเจกเท่านั้นไม่ใช่ปัญหาของตัวบุคคลมันเป็นปัญหาหรือเป็นผลกระทบที่มาจากทั้งครอบครัวทั้งชุมชนทั้งบริบทภาพรวมของประเทศแล้วก็รวมไปถึงระดับโลกนะครับเพราะฉะนั้นในการแก้ปัญหามันก็ต้องอาศัยความร่วมมือในแง่ที่ว่าเราพยายามสื่อว่าปัญหาสุขภาพจิตไม่ใช่ปัญหาของบุคคลนั้นบุคคลเดียวแต่เป็นปัญหาของสังคมที่อาจจะต้องช่วยกันในการที่หนึ่งพยายามเข้าใจนะครับเราจะเคยได้ยินคำว่าความรอบรู้สุขภาพจิตเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นมันจะมีความสำคัญมากขึ้นในอดีตเราจะพูดถึงความรอบรู้ทางสุขภาพใช่ไหมครับแต่อนาคตความรอบรู้ทางสุขภาพจิตจะเป็นปัจจัยที่สำคัญมากขึ้นที่เราต้องให้คนไทยรู้มากขึ้นเข้าใจมากขึ้นนะครับแล้วก็สามารถปฏิบัติตนได้ถูกต้องขึ้นในการที่ทำให้ทั้งตัวเองแล้วก็คนอื่นนะครับมีสุขภาพจิตที่ดีขึ้นเพราะฉะนั้นภาพรวมข้อเสนอนะคือมันคือโจทย์ของทั้งสังคมที่เราจะต้องช่วยกันในการดูแลสุขภาพจิตของคนทุกคนครับ